แล้วพี่โยนฟังเล่าที่ไหน มันมีเงินบ่ล่ะ มีหลายปานใดปัว มีหลายปานใดเงินซื้อโทรศัพท์
โอ้น้ำโขงขึ้นสูงตัน
สิได้ดีปานใด
ไอ้มีโอกาส
2,000
พาพระมา โพนพิสัย มาทำใบสุทธิ ประทับตาใบสุทธิหมู่พ่ออำเภอ
ยังมามันก็ล้วนโทรศัพท์น่ะมันนั่น
อันนี้มายืนอยู่ ฝั่งโขง
ออกพรรษาเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปหาเบิ่งดอกเก็บ
มายืนฝั่งโขงโอ้ยข้าพรรษาไปบ่ได้แล้วยามพี่น้องฝั่งลาว
ตอนนี้ล่ะอยู่ฝั่งลาวอยู่
ออกพรรษาพ้อกันเด้อ พี่น้องฝั่งลาว ตรงนี้มันบ้านนี่ยังบ้านเดือบ่คือบ้านหยัง ตรงโพนพิสัยเนี่ยมัน บ้านเดือ บ้านเดือ บ้านเดือบ้านดอนเดือ
โอ้ยาวเลยสีโอง
ปีมาอยู่นำมหากำพองเนาะ
สีโองแจก
อยู่วัดอันนี่นะ
ซื้อหุ่นพุ่นเลยขึ้นซื้อหุ่นแหละ
พากันดัน ไปตัดเอาไม้ไผ่บ้านเชียวมาอันเฮ็ดอันจักเฮ็ดไอ้เทพื้น เดินวัดนั่นล่ะไม้ไผ่บ้านอยู่พุ่นอยู่พูน ตัดแล้วพากันมัดมัดมัดแล้ว ลองมานำน้ำ <laughs> มาฮอดบ่งั้น น้ำมันพัดแห้งเนาะมันก็เวินออกพุ่นแล้วครับกลางโค้งพุ่น เขาก็บ่ได้ครับ เขามาบ่ได้เลย โอ้ลอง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 ลงไว้พุ่น เฮียนอกปขออันเขาเห็นเขาก็เลย ขี่เฮียไปหับเอา เขาไปดึงเอา เสียกผูกลากเขามาแต่ฟังจังเขามาได้ ถ้ามันสั่นกับพุ่นแล้ว ตกบึงกาฬพุ่นแล้ว <laughs> เออ ให้เป็นบรรยากาศ รอบๆฝั่งโขงเนาะ ฝั่งโขง มาอยู่หน้าวัดไทย เฮียตลาดลาว
ฮ้อนแดด
ตลาดลาวหน้าวัดไทย วัดไทย สุดเขตแดนอีสาน จุดชมบั้งไฟพญานาคบริเวณวัดไทยอำเภอโพนวิสัยจังหวัดหนองคาย จุดชมวิว จุดผ่านแดนพี่น้อง บัดนี้ก็สิเข้าไปในตลาดพี่น้องเลย หมอไก่น้อย
มันคือตลาดแต่ มันคือตลาดก็
เดือนนี้มีกี่วัน
จึ๊บจึ๊บ31
ขอไปปิ้งได้ไปยัง
ได้แล้วที่นี่ดังดังในโซเชียล
เห็นอยู่ไปเห็นอยู่ในเฟซ เจ้านี่บอก
แมนยอดวิว100 ล้านเลย ดังว่าออสเตรเลียเยอรมันดัง
เอาคำถามยากๆรุ่นล่ะ
ทำได้หลายอย่างอยู่
ไปไว้วัดเท่าก็ได้รักแล้วหลาย
เฮ็ดเป็น ยอดวิวอะไรด้วยอาจารย์เฮ็ดวิวเฮ็ดเป็นบ่
แล้ว
วิวได้เงินเฮ็ดเป็น ถือว่าเลขว่าบ้านได้ซื้อบ่ อาจารย์ซื้อเลขเป็นบ่
เห็นจะไปซื้อบ่ถือ
บ่ซื้อซื้อกินเดี๋ยวว่าหัน บ่ตั้งก็200บ่ ข้างล่างงวดที่แล้วออกยังลูก
ถามมันงวดสิมาแน่นะจะถามงวดที่แล้ว
นี่งวดที่มาอยากได้นางลงเขาจะได้เสียค่า
ถามงวดสิมาแน่นะ
งวดที่มาอยู่ในนี่ล่ะนี่
สิมาหมูเด้อ
จะได้นางลงเสียค่าคู่เขาค่ายคนเขาจะได้ผมอยู่ในนี่เลข เบิ่งลายมือเบิ่งลูกเบิ่งแฟนเบิ่งได้เมื่อทุกอย่างเสียเดียวเบิ่งได้เมื่อครอบครัว ลูกเป็นใดผัวเป็นใด
ถามโลกถามมันโลกมืออื่นมันที่เท่าไหร่
ปีนี้สีดำสีด้วยบ่ถามได้บ่
ถามโลกมืออื่นมันที่เท่าไหร่มืออื่นน่ะ
ลูกละมาหันข้างล่างออก14มันว่าอาจารย์ ข้างบนออกหยังงวดที่แล้ว ดึงมาดึงมาอีก ดึงมาไกลๆเด้ งวดที่มาอยู่ในนี้มันยังบนนี้นั่งลง ได้มาขอเอาตัว ปีนี้สีดำสีด้วยบ่สีถือเลขสีเบอร์บ่ลูกเต้าเป็นใดเบิ่งใดมาตัวอย่าง มันจะเสียค่าคู่ค่าค่ายให้เขา ต่อให้รถ ดังให้ลูกเสียดังก็ดาราเลยธรรมดา พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
เก่ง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  เออ โอ้บ่ได้เอาเงินเหรียญ มีเงิน ยายคุณยาย
มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจนค่ะสิอวยพรให้พระอาจารย์
ตลาดลาดเล่ มี ขอประทานพระไทยเด้อ อันนี้เป็น เสียง เพลงสดเนาะ คงจะบ่ติดลิขสิทธิ์ดอกเสียงสด <laughs> นักร้องเสียงสดพี่น้อง
เที่ยวมาเฮ็ดใบทุกที่ก็เลยมาเที่ยวตลาด มาซื้อให้ยัง
โอ้หอมสมุนไพร จะมีแต่ตลาดเสียผ้า ตลาดเสียผ้า บ่ ใส่เกียง เรือน รองเท้า
ได้พอละครับตัวโมเล็กครับ
เอ็ดด้า
200ได้บ่
ฮะ
200ได้บ่
เป็น20 บาทได้อาจารย์มันบ่ได้ฮอตเงินขนาด200
ตาสบายนะ
20 บาทไปสวรรค์ พันไปบิ๊กซี
สบายคู่บาทจ้ะ200เนาะ
แอโรซับ
เดี๋ยวพอดีแล้วกัน
โอ้
นี่ก็สิง่ายกว่า พอดีคุณ 4 4 2 เออที่การเปลี่ยนมาตรฐาน
ตลาดหามเอาของฝากกลับวัดนั่นเลย ของฝากกินไปเนี่ยนะ
ฮะ
ของฝาก
ของฝาก
ห้ามเอาเมื่อนะ ติดกับบริเวณเลยตัวแดง แน่นะอย่าไป
อืม
มุดเข้าไปข้างใน บอกออกมาพี่มาอยู่นะพี่ โอ้ย
นา พญาพิสัยสัตนาคราช
ที่นี่นั่นบ่ล่ะน้องลูก ที่นี่หมักกระเบาให้เฮาบ่ล่ะ มาเพื่อหมักกระเบาเลยนี่
มีแต่เสียผ้าแสดงว่า
มันยังบ่สุด
เย่ <laughs> โอ้อันนี้อยู่ในกินอยู่ฝุ่นนี่ ข้างใน
มาหาซื้อหมักกระเบาอย่างเดียวเลย แต่ว่าไฟตัวบางยาเนี่ยมันต้องมีเคล็ดลับอีหยังอยู่เด้
ไฟนั่นไฟนี่ โอ้ ที่ไปเลย ไฟไหม จะเอาอะไร ใช้ไฟฟ้า คิดว่าพ่อแล้วย่ำ สิเอาบ่มี ว่าจะเอาอะไร ที่ อาดี ถอนไฟเด้อมีเสียงเพลงเขา ติดลิขสิทธิ์ดีเนาะ <laughs>
กระบอกนั่นพี่น้องอย่างหมาอย่าง
โอ้ โห มันก็กระติบ ว่า สมุนไพร นี่ <laughs> มันจะตันเลย หม่องนั้นคือจั่งแออัด <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเส้นพี้ก็ได้ เส้นเทิง <laughs> เส้นเทิงนี่จั่งว่าแออัด เออ <laughs>